Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะมาทำ Pick a Deck ให้เพื่อนๆเล่นกันในหัวข้อ ใครที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาด้วยเรื่องอะไรนะ เป็นใครก็ได้นะคะ จะเป็นคนรัก จะเป็นพ่อแม่เพื่อนพี่น้องอะไรก็ตามแต่ เราลองมาเช็คกันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะ กองแรกนะว่าใครที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณและเขาจะติดต่อมาด้วยเรื่องอะไร ดูกันนะ เป็น topic สั้นๆเท่านั้นนะคะ เก้าถ้วย King ถือถ้วย คนรักหรือเปล่าเนี่ย เจ็ดเหรียญนะคะ แปดเหรียญ Tower พอจะมองออกกันหรือยังคะเพื่อนๆ <laughs> นะ น่าจะพอมองออกกันบ้างแล้วนะ คนที่มีประเด็นกับคุณแน่ๆเลยนะคะ แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็คิงถือเหรียญนะ สามถ้วย หกดาบนะคะ สองเหรียญ อ่ะ อันนี้ติดมานะคะ เป็นใบ ใบนี้เป็นใบ เป็นใบสองถ้วยติดมาก็เอาออกแล้วกันเนาะ แต่ว่าแน่นอนว่าชัดเจนเป็นเรื่องของคนรักนะคะ ใต้สำรับเป็น นี่ค่ะอันนี้อะไร เจ็ดไม้เท้านะคะ คือพลังงานกองนี้นะคะ จะบอกว่าคนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ พลังงานแรกคือคนรักของคุณที่ทะเลาะกันไป มีปัญหากันอยู่ มีประเด็นความรักกันอยู่นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมีความรักให้คุณน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไอ้นี่นิดนึงนะ กล้องเก็บไม่หมด อ่ะ นี่นะคะ คนที่อาจจะมีการบล็อก มีการปิดกั้น มีการไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะ เป็นพลังงานได้คือคนรักเก่าๆของคุณ คนรักที่มีประเด็นความรักกันอยู่นะคะ หรือครอบครัวที่มีปัญหาเลิกลาหย่าร้างกันไป แม้แต่กระทั่งเพื่อนนะ เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เพื่อนที่คุณทะเลาะกัน เพื่อนที่มีปัญหากัน เพื่อนที่เลิกคบกันไป ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเรื่องการเงินการทองใดๆก็ได้ เป็นพลังงานคนรักกับเพื่อนที่ทะเลาะกันที่มีประเด็นกันที่เขากำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เขาติดต่อมาด้วยเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเป็นคนรักคือการกลับมาง้อคุณ การกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าคุณยังเป็นความสุขของเขานะคะ เขาอยากจะ move on แต่เขา move on ไม่สำเร็จ ยังคงต้องการที่จะกลับมาสานสัมพันธ์ ในบางคน คุณอาจจะได้รับการติดต่อกลับมาเนื่องจากนะคะ มีทั้งคนที่จะมาหยิบยื่นเงินทองให้คุณนะ คนรักคุณนะคะ อาจจะมีการมาขอโทษด้วย และในขณะเดียวกันอาจจะมีข้าวของทรัพย์สินมีค่ามาให้คุณด้วยนะคะ แต่ในทางที่แบบกลับกัน ในบางคนคุณก็อาจจะได้รับการติดต่อจากคนรักก็จริง แต่เป็นลักษณะของการที่แบบมีเรื่องเงินเรื่องทองมาพึ่งพาอาศัยคุณได้เช่นกันนะ แต่พลังงานส่วนใหญ่คือเอาสิ่งดีๆมาให้ค่ะ ไม่ได้เอาสิ่งแย่ๆมาให้ ส่วนเรื่องเพื่อน สำหรับใครที่มีปัญหากับเพื่อนอยู่ ที่บล็อกกันไปนะคะ ขาดการติดต่อกันไป เพื่อนคุณมีโอกาสที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ มีโอกาสกลับมาคบกัน กลับมามีความสุขคบกันดังเดิม นะคะ หรือถ้าเกิดใครที่มีเพื่อนยืมหนี้ยืมสินกันไป โกงเงินโกงทองคุณไป คุณกำลังจะได้เงินคืนจากเพื่อนหรือคนรักนี่แหละ ถ้าเขาเอาเงินคุณไปนะ หรือมีการทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทอง ก็จะมีการกลับมาเพื่อที่จะติดต่อที่จะชดใช้เงินทองให้คุณ หรือมีการกลับมาเอามาให้คุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการยืมเงินการกู้หนี้ยืมสินกันไปก็ได้ นะคะ ส่วนบางคนก็จะเป็นลักษณะเพื่อนนำโชคนำลาภมาให้ คนรักนำเงินนำทองมาให้ทรัพย์สินมีค่ามาให้ นะคะ เป็นการติดต่อเพื่อที่จะขอโทษ ขอโอกาสกลับมาคบกันใหม่นะคะ มาดีกันดังเดิม ก็ประมาณนี้นะคะ กองแรกนะ ก๊อฟจะเปิดพลังงานให้เท่านี้นะคะ จะไม่ได้เป็นหัวข้อหรือ topic อะไรยาวๆทั้งสิ้น แน่นอนว่า คิดว่าไม่น่าจะเกินเร็วๆนี้แหละนะคะ แปดวัน แปดสัปดาห์ เดือนแปด นะคะ ที่เขาจะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณ ถ้าบล็อกเขาจะปลดบล็อก นะคะ ถ้า disconnect กันไปหรือไม่ได้มีการติดต่อ ไม่ได้มีการสื่อสาร เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อแน่นอน คนรักกับเพื่อนนะคะ กองแรกประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะ ว่าใครกันที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้ แล้วเขาติดต่อมาทำไมนะคะ ดูกันนะ Knight ถือไม้เท้า Knight of Swords Queen ถือดาบนะคะ เด็กถือดาบ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบถ้วย The Moon สองไม้เท้า Queen ถือเหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น เจ็ดดาบ พลังงานกองที่สอง คนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณคือเป็นคนทางไกล เป็นคนในครอบครัวได้นะคะ เป็นคนในครอบครัวที่อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งหัวหน้างานนะ หัวหน้างานใครที่กำลังรองาน รอการเรียกตัว รอการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ หรือรองานจากทางไกลๆอะไรประมาณนี้ คุณจะได้รับการติดต่อในเร็วนี้นะคะ เป็นพลังงานของเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ที่ทำงานหัวหน้างาน หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ บางคนเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง การติดต่อเกี่ยวกับเรื่องเงิน นะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการลงทุนก็ได้ หรือญาติพี่น้องพ่อแม่ คนในครอบครัวก็ได้ สิบถ้วย คนที่อยู่ไกลๆต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอ แต่สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องการยืมเงินยืมทองนะ การติดต่อมาติดต่อมาทำไมนะคะ จะเป็นไปได้หลายประเด็นคือประเด็นแรก อาจจะติดต่อเพื่อที่จะให้คุณไปเริ่มงานใหม่ๆนะคะ เป็นการได้งานใหม่ที่คุณอาจจะรอคอยมาเนิ่นนานนะคะ ประเด็นต่อมาเป็นการติดต่อเพื่อที่จะอาจจะมีปัญหาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ขึ้นมาเป็นลักษณะไพ่ดาบค่อนข้างเยอะแล้วก็ไพ่เดอะมูนอีกนะคะ อาจจะติดต่อมาเพื่อที่จะมีความเครียดมีความทุกข์ใจเจ็ดดาบอีก ระวังนะคะ กองเนี้ย คนที่อาจจะเคยเหมือนกับไม่ซื่อสัตย์กับคุณ หรืออาจจะเคยทำอะไรปิดบังหลบๆซ่อนๆอะไรคุณเนี่ย การกลับมาของเขาอ่ะ มันจะมีเป็นในในลักษณะของหลายประเด็น ถ้าเป็นคนที่ติดต่อเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัว ระวังเขาจะติดต่อมาเพื่อที่จะเอาปัญหาเงินเงินทองทองมาให้คุณ อย่าเพิ่งไว้ใจมากนะ หรือเป็นคนที่เคยอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ญาติก็ได้เช่นกันนะคะ ที่อาจจะเคยโกงเงินคุณไปไหม หรือหยิบยืมเงินคุณไปหรือเปล่า จะเป็นลักษณะของคนที่ไม่ได้เอามาใช้อ่ะ แต่อาจจะมายืมเพิ่ม พอไพ่ใต้สำรับเป็นเจ็ดดาบก็ยังมีแนวมีทิศทางถ้าถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเขาจะมายืมเงินคุณน่ะ แนะนำอย่าให้นะ เพราะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะอาจจะโดนโกงหรือโดนไม่ซื่อสัตย์ หรืออาจจะให้คุณช่วยเหลือเรื่องเรื่องอะไรเกี่ยวกับเอาปัญหามาให้อ่ะ เป็นลักษณะของการเอาปัญหามาให้มากกว่าที่จะเอาสิ่งดีๆมาให้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ถ้าเป็นญาติพี่น้องคนในครอบครัว หรือคนรู้จักของคุณนะคะ ที่อยู่ไกลๆอ่ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะของคนที่รองานอยู่คุณจะได้รับการติดต่อนะคะ สำหรับเกี่ยวกับเรื่องงานจะได้รับการติดต่อ หัวหน้างานคุณด้วยก็เช่นกัน ให้ระวังในเรื่องของถ้าเป็นลักษณะของหัวหน้างานติดต่อมา ระวังในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับงานที่คุณอาจจะทำอะไรติดติดขัดขัดหรือแก้ที่คุณจะต้องไปแก้ไขงานให้มันเรียบร้อยอะ หรือทำงานอะไรที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบหรือยังไม่สำเร็จนะคะ ที่คุณเหมือนกับทิ้งทิ้งงานไว้หรือทิ้งปัญหาไว้ที่อาจจะตามให้คุณไปแก้นะคะ มันเป็นได้หลายกรณีนะกองเนี้ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับปัญหา ไม่ได้ติดต่อมาดีสักเท่าไหร่ จะเป็นลักษณะเอาปัญหามาให้ พอด้วยไพ่เดอะมูนด้วยนะคะ ไพ่แบบไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างเป็นลักษณะอุปสรรคอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณตัดได้คือตัดนะ ถ้าคุณพยายามที่จะปฏิเสธได้ก็คือปฏิเสธสิ่งที่ไพ่แนะนำ โดยเฉพาะการขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะ อาจจะมีบางคนนะ บางคนคุณจะได้รับการติดต่อจากลูกหนี้ หรือได้รับการติดต่อจากเจ้าหนี้ที่คุณไปกู้เขามา หรือลูกหนี้ที่มากู้คุณก็ได้ เป็นการแบบมีลักษณะของการทวงเงินได้ หรือมีลักษณะของคนที่จะมาขอความช่วยเหลือ หรือขอขยับเขยื้อนผัดผ่อนการชำระประมาณนี้ นะคะ แต่แน่นอนว่ามันเป็นลักษณะ ติดต่อมาในลักษณะของเชิงลบมากกว่าเชิงบวก นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเอาความทุกข์ใจมาให้คุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้น กองที่สอง ถ้าเป็นลักษณะของการมาหยิบยืมเงิน ถ้าปฏิเสธได้แนะนำให้คุณปฏิเสธบ้าง เพราะมีโอกาสที่จะ ถูกโกงหรือผิดนัดชำระอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณรออยู่หรือรอการชดใช้หนี้สิน คุณอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนัด นะคะ อาจยังต้องรอคอยอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น topic สั้นๆเนาะนะคะ ไม่ได้เป็น topic ยาวนะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ฝาก subscribe ไลค์แชร์ให้กอบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สามกันนะคะ ว่าใครที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาด้วยเรื่องอะไรนะ ห้าถ้วย เดท คิงถือไม้เท้านะคะ ไนท์ถือไม้เท้า สิบถ้วย เด็กถือดาบ Hierophant นะ ไนท์ถือถ้วย หกไม้เท้า หกเหรียญ ใต้สำรับเป็นเดวิล พลังงานนะคะ เป็นคน คนในครอบครัว เป็นสามี เก่า ภรรยาเก่านะคะ หรือเป็นคนในครอบครัว เป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะ เป็นพ่อแม่ เป็นพ่อแม่คุณก็ได้นะคะ ที่มีพลังงานคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายได้เช่นกัน นะคะ แต่เน้นไปในเรื่องของคนที่มีการเลิกลากันไปก่อนอันดับแรกนะ เป็นคนรักนะคะ เป็นคนรักที่เลิกกันไปแล้ว เป็นคู่ชีวิตที่เลิกกันไปแล้ว หรือเป็นแฟนกันที่เลิกกันไปแล้ว เขากำลังจะมีการติดต่อมาหาคุณ นะคะ กองนี้นะเป็นพลังงานของคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของคนที่แบบเมาหัวลาน้ำอะ ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันคุณทิ้งเขามาหรือเขาทิ้งคุณไปหรือเลิกกันอะไรประมาณนี้ นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะ มีการไปแบบไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะ หรือมีการไปปรึกษาพ่อแม่ครอบครัวแล้วรู้สึกอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะติดต่อทำยังไงก็ได้ บางคนมีลูกมีเต้าด้วยกัน อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ อยากมาขอโอกาส อยากมาขอโทษ อยากกลับมาได้ไหม นะคะ ยังลืมไม่ได้ ยัง ยังตัดใจไม่ได้ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ Devil เนี่ย รักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ คุณอาจจะโอเค ตัดสินใจเดินออกมาเองก็ได้ ให้เขาได้ไปอยู่กับอีกคนนึง หรือบางคนอาจจะมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คุณทะเลาะกันมีปัญหากัน หรือแม้กระทั่งนะคะ กองนี้นะ คุณอาจจะได้รับข่าวจากคนรักก็จริง แต่ก็ให้ระวังรับข่าวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่การเจ็บการป่วยหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะ นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผู้ใหญ่ในบ้านน่ะ นะ มีไพ่ มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ ระวังได้รับข่าวอะไรที่มันเป็นแบบออกแนว toxic นิดนึงเนาะนะคะ การเจ็บการป่วยการอะไรประมาณเนี้ยที่มันจะไม่ค่อยโอเค มันมีพลังงานทั้งดีและไม่ดีในเวลาเดียวกัน สำหรับบางคู่บางคนถ้าในกรณีคุณเลิกกับแฟนคุณไปนะคะ คุณก็มีโอกาสที่คนคนนั้นจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วอะนะคะ รู้สึกแบบอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ อยากกลับมาขอโอกาสบางคนเนี่ยนะคะ สัมมาเลเทเมาอะไรประมาณนี้ บางคนก็เริ่มตื่นรู้ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าหาธรรมะใฝ่ธรรมะ ไปบวชไปอะไรมาหรือว่าแม้กระทั่งไปถือศีลนะคะ หรือไปปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่กระทั่งมีการไปตื่นรู้นะ บ่มเพาะความคิดความรู้สึกตื่นรู้ตกตะกอนทางความคิดบางอย่าง แล้วรู้สึกผิดกับคุณมากๆ จะมีการตัดสินใจกลับมาขอโทษขอโอกาสกับคุณในเร็วๆนี้แหละค่ะ ที่เขาจะติดต่อมาแน่นอน หกไม้เท้าขยายไพ่ไนท์ถือไม้เท้า ไนท์ถือถ้วยคือเขาอยากได้โอกาส คิงถือไม้เท้าเหมือนเขายัง ยังคงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่กล้าเอาตัวเองออกมาเผชิญกับความเป็นจริงอะ แต่ในไม่ช้านี้เดี๋ยวเขาจะมีการ take action แน่นอนนะคะ จะมีการกลับมาขอโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แน่นอน ยังลืมไม่ได้ ไม่ว่าสถานการณ์คุณกับเขาจะจบกันไปด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เน้นไปในเรื่องของคู่รักแล้วก็คนในครอบครัว พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่หรือแม้แต่กระทั่งญาติพี่น้อง น้องสาว พี่สาวนะคะ หรือเป็นลูกก็ได้นะคะ ที่เป็นคนในครอบครัวแต่เหมือนกับเงียบกันไปหายกันไปแบบอะไรกันไปแล้วอะค่ะนะคะ จะมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีในเวลาเดียวกันนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักที่เลิกกันนะจะได้รับข่าวดี แต่ในบางคนให้ระวังได้รับข่าวไม่ดีในลักษณะของเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เพราะว่ามี Hierophant มาขยายไพ่เดทนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แต่แน่นอนว่า ถ้าเป็นคนที่เป็นคนรักกันน่ะ เป็นสามีภรรยาหรือเป็นครอบครัวกัน หรือเป็นคนรักจะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้ แล้วมีปัญหากันไปจบกันไป คุณจะได้รับการติดต่อแน่นอน เขายังเลิกกับคุณไม่ได้ ยังตัดคุณไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นพลังงานแบบสั้นๆ ดู topic สั้นๆนะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ฝากช่วยเข้าไปกดติดตามนะคะ ในแอป TikTok อะค่ะ แล้วก็ใน Facebook ให้ก๊อฟนิดนึงในเพจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ